นะครับ ดำภูพานผสมป่านะครับ ลูกตัวคอกตัวนี้ ลูกดกมากนะครับ คอกนี้นะครับ ต่อไปนะครับ มาดูคอกต่อไปนะครับคอกนี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องพี่เน็คทำกินเที่ยวเหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้เราพามาดูลูกหมูนะครับที่คอกของเราออกลูกเยอะแยะเลยนะครับดูนะครับ ตัวนี้ออกยังไม่ถึงสัปดาห์นะครับ คอกนี้สิบสองตัวนะครับคอกนี้เดี๋ยวจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งในคอกนี้นะครับ เป็นลูกดำภูพานนะครับ ดำภูพานผสมป่านะครับลูกตัวคอกตัวนี้ ลูกดกมากนะครับ คอกนี้นะครับ ต่อไปนะครับ มาดูคอกต่อไปนะครับคอกนี้นะครับ ตัวนี้ลูกหมูดำนะครับ คอกนี้ได้น้อยหน่อยนะครับสี่ตัวแต่สมบูรณ์มากนะครับ สมบูรณ์มากเลย ตัวอ้วนทั้งนั้นเลยนะครับ นะครับ คอกนี้นะครับตัวนี้ ออกน้อยสุดเลยนะครับที่เคยเห็นมานะครับ สองตัวนะครับคอกนี้สองตัว ต้องหาวิธีแก้นะครับว่าจะดำเนินการยังไงนะครับ เพราะ คลอดน้อยนะครับ รอบต่อไปก็คงได้ดูนะครับว่าจะทำยังไง นะครับ คอกนี้นะครับ หกตัวนะครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับหกตัว กำลังจะมั่มเลยนะครับคอกนี้หกตัว ก็หมูรอบนี้ก็สมบูรณ์ดีทุกตัวนะครับสมบูรณ์ดีทุกตัว สวยๆทุกตัวเลยนะครับ สวยมากเลย แม่นี้นะครับ แม่นี้ ใกล้จะคลอดแล้วนะครับใกล้จะคลอดแล้ว ใกล้จะคลอดแล้ว มาดูอีกนะครับ ตัวนี้ รุ่นหนึ่งเดือนนะครับรุ่นหนึ่งเดือน ตัวใหญ่มากนะครับตัวใหญ่มากรุ่นหนึ่งเดือนกำลังนอนอยู่เลยนะครับ มีทั้งหมดสิบตัวนะครับรุ่นนี้ สิบตัว ดูสิครับโอ้ยสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์มากเลยนะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้ ก็ยังให้อยู่กับแม่อยู่นะครับแต่ก็ แม่ก็อ่าก็ปล่อยให้เขาเขา จะผสมแล้วนะครับเนี่ย จะผสมแล้ว ผสมแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นตอนเที่ยงๆนะครับเขาก็จะนอน แบบนี้นะครับ ครับลักษณะนะครับ ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ใกล้คลอดแล้วนะครับนี่ ใกล้คลอดแล้ว ดูสิครับกำลังกินนมเลยนะครับ รอบนี้ พ่อที่ผสมก็คือพ่อ หมูป่านะครับหมูป่าเลยก็ จะ ตัวออกมาก็จะลายหมดนะครับตัวนี้ ตัวนี้ สองตัวก็สมบูรณ์นะครับหมูออกมารอบนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ทุกตัวนะครับสมบูรณ์ทุกตัว ก็ ถือว่าโอเคนะครับสมบูรณ์ทุกตัว ดูสิครับนี่ ดำปูพานกำลังให้นมลูกนะครับ เดี๋ยวเจ้าเลยนะครับโอ้ ข้อนี้ข้อสิบสองนะครับแต่ตัวหนึ่งคลอดออกมาแล้วก็คือ เขาตายนะครับตายตัวหนึ่งเพราะคลอดผิดท่าออกมานะครับก็เลย ทำให้ ตายตัวหนึ่งก็เหลือสิบเอ็ดตัวนะครับ สิบเอ็ดตัว ตอนนี้ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับสำหรับลูกหมูเราดูแลเป็นพิเศษ ในช่วงนี้นะครับ มาดูแม่อีกตัวหนึ่งนะครับแม่นี้ แม่นี้ก็ ท้องแล้วนะครับท้องท้องเริ่มโตแล้วนะครับก็น่าจะประมาณสองเดือนแล้วนะครับ สองเดือนแล้วนะครับ ครับถ้าสนใจนะครับก็ ติดต่อได้นะครับคำสิงห์ฟาร์มโคกหนองนามหาสารคามนะครับอยู่ที่บ้านหนองยะป้องตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเบอร์โทรติดต่อก็ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด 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 สี่ ห้า สองนะครับ ถ้าใครสนใจลูกหมูนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับครับคลิปนี้ก็ ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ครับรอรอชมคลิปต่อไปครับ